บ่าวอีสาน จัดจัด เดี๋ยวจ้างพี่น้อยไปเต้นให้ดู ดูพี่น้อยเต้นไหมครับ พี่เป็นต่อ อย่าว่าไปเว้ยบ่าวอีสานเว้าหา จ้างเท่าไหร่ล่ะ เสนอราคามาก่อน <laughs> เจ้าเงาะยาซีน บ้านผมก็ไม่ไหลพี่ อ้าว ทางนู้นเป็นอะไรทำไมน้ำไม่ไหล เจ้าเงาะยาซีน เข้าทางผมขี้เกียจอาบน้ำ อากาศร้อนอยู่นะคะ อาบน้ำด้วย ไม่ใช่อยู่ที่ฟินแลนด์นะ อากาศหนาว จ้างเท่าไหร่บ่าวอีสาน เสนอราคามาดู ราคาน่าสนไหม <laughs> เจ้าเงาะยาซีนหัวเราะ บักหลาลูกกกแอบแอบจ้า ขอบคุณค่ะ พี่เป็นต่อเมืองร้อยเกาะ ไปหาน้ำตกอาบหรือไปคลองน้ำใสอาบดี หรือจะลงอ่าง โอ้ สงสัยพี่เป็นต่อจะเลือกอันสุดท้ายอ่ะ ใช่ไหม บ่าวอีสาน ใครดูกดหนึ่ง ดูยังเนาะ พี่มิ่งขวัญ แอบแอบขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ อันนี้เดินมาประมาณนี้แล้วค่ะ ฟ้าสวยสวยค่ะ บนสะพานนั้นก็จะมีไฟแดงด้วยค่ะ ไฟเขียวไฟแดง เวลาเรือผ่านมามันก็จะขึ้นไฟแดง ก็จะมีคนปั่นจักรยานมาค่ะ น้องๆ พี่คนธรรมะธรรมโม ใช่ไหมพี่ต่อ พี่ต่อบอกว่าคนธรรมะธรรมโม หัวเราะ บ่าวอีสานหัวเราะมา เดี๋ยวหันกล้องก่อน มีคนมา พี่ต่อถ่ายคลิปน้ำตกมาให้ฝนดูบ้างดิ เจ้าเงาะยาซิน ไปโดดอหย่างเนาะ ไปโดด พานนฤทธิ์พีเป็นต่อ หัวเราะ ไม่รู้จักหรอกเด้อ นี่มาโดดน้ำตรงนี้มาค่ะ มีเรือ มีอะไรนะ เจ็ตสกีมาด้วย นี่ค่ะ น้ำเยอะเลย พี่เป็นต่อมาอาบที่นี่นี่ อ่างที่นี่ใหญ่ใหญ่ ให้ดู เจ็ตสกีผ่านไป งิ้ว โอ้ย ทำไมสะพานสะเทือน ไปแล้ว ไม่ค่ะ มาลงอาบที่นี่เด้อ นี่ทะเลสาบ โอ้ย คนวิ่ง สาวๆวิ่ง ทำไมสะเทือนดีแท้ เจ้าเงาะยาซีนมิ่งขวัญบางยาซีนไปเยี่ยมแล้วเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแทน <chuckles> ขอบคุณพี่บางยาซีนค่ะ เดี๋ยวไปดูมุมสันเขื่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูมุมสันเขื่อนกัน พี่ฝนเงาะโดดก่อนเลย พี่ต่อด้วย ฝนว่ายน้ำไม่เป็น มีผู้ติดตาม 25 คนไปช่วยกันหน่อยเด้อพี่น้อง บ้านพี่มิ่งขวัญใช่ไหมคะ สงสัยแกเพิ่งเปิด หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ขอบคุณค่ะ อีก 3 วันจะไปเยี่ยมบ้านนะคะ พี่ยาซีน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เงาะเท่าพาหมวนให้ YouTube มา ขอบคุณมากๆค่ะ มุมนี้ก็สวยค่ะ ด้านขวามือนั้นจะเป็นยอดโบสถ์ค่ะ อยู่ไหนว่ายน้ำไม่เป็น อยู่ไหนไม่ว่ายน้ำไม่เป็นฝน พี่มิ่งขวัญใช่ใช่ค่ะ เพิ่งเปิด โอเคค่ะ พี่มิ่งขวัญ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ นี่ มุมนี้ก็สวยค่ะ มีคนมาวิ่งออกกำลังกายเยอะเลยค่ะ ฝนนครปฐมไงเงาะ ส่งสติกเกอร์มองบนด้วย <chuckles> พี่ฝนส่งสติกเกอร์มองบนมาให้พี่เงาะด้วย